ต่อไปจะเป็นการแข่งขันเกมที่ 2 นะครับ ระหว่างทีม ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ กับทีมอยากเป็นพระเอกนะครับ ก็รออีกสักครู่นะครับ เกมก็กำลังมาแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังโหลดเข้าเกมกันอยู่นะฮะ ฝั่งของทีมไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ก็จะมีคิวเรนทอนวันเดอร์วูแมนนะครับโอเมนแล้วก็ลูเมียนะครับ ส่วนฝั่งของ ทีม อยากเป็นพระเอกนะครับ ก็จะมี ลิเลียน่านะครับชาร์กน่านะครับ หรือช้างนั่นเองนะครับ ยอนวิเลส แล้วก็
ยินดีต้อนรับสู่
ซิตี้
ROV
เรามาดูกันนะครับเกมก็เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ทีมทั้งสองด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมของไม้เสียบลูกชิ้นนำไปก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
1 คะแนนนะครับ 1 เกมนะครับ ถ้าชนะ 2 เกมก็ไม่ต้องมีชิงเกมที่ 3 นะครับ ก็เข้ารอบไปเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ เกมแรกจะเดินเกมกันยังไงนะฮะ ฝั่งของ ช้างหน้าก็มากันไม่ให้ใครมาแย่งเงา buff ฟ้าของเขานะฮะวันเดอร์วูแมนก็มาด้อมด้อมมองมองอยู่แถวนี้นะครับ แถวนี้ก็วิเลสก็ทักทายอยู่กับ ใครเอ่ย อยู่กับโอเมนนะครับ แต่ ลิเลียน่ามา ช่วยโอเมนนะครับ ก็ต้องหลบกันก่อนนะครับช้างหน้าก็เดินมาดูเพื่อนนิดนึงนะครับ ทีมกลางก็เดินมาแล้วนะครับ อยู่ วันเดอร์วูแมนกับลิเลียน่าอยู่
みんなの期待には背けないわ。
วันเดอร์วูแมนเข้าดอทดอทนิดๆหน่อยๆนะครับ ลิเลียน่าได้2 combo ได้
みんなの期待には背けないわ。
2 คนเลยนะฮะ ยิง skill เดียวนะฮะ ยิง skill นัดเดียวได้2 damage นี่ ด้านล่างเป็นยังไงครับ ด้านล่าง ทอนก็เลือดเหลือขีดเดียวนะฮะ จะเข้าไหวไหมนะครับ แต่ก็ต้องกันป้อมไว้ก่อนนะฮะ ฝั่งนี้ก็มายืนอยู่ตรงป้อมแล้วขอกลับบ้านนะครับ ยอนขอกลับบ้านก่อนนะ โอเค คิวเลนก็ นะครับจะเล่นเป็นฝั่งฟาร์มนะครับ ในฝั่งของไม้เสียบลูกชิ้นนะ ในฝั่งของอยากเป็นพระเอก ก็ มียอนนะครับ เป็นตัวที่ damage ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ แต่ก็บอบบาง เรียบร้อยนะครับ First Blood ไปนะครับสำหรับลูเมียนะฮะ เข้าไปได้ 2 นะครับ โอ้โห หมูป่าคิวไป2นะฮะ หมูป่าก็เป็น skin ของซิฟนะครับ ซิฟี่ นะฮะ ซิฟี่เป็น skill หมูป่านะเติมหรือเปล่าเนี่ย ได้มานะครับ เขามีแจกให้เช่านะฮะช่วงนี้เอาหมูป่ามาโชว์สักหน่อย หมูป่าก็จะเป็นเพื่อนของทันชิโร่นะครับกับซึกิสึนะ หมูป่า ชื่ออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ เขาก็จะฟาร์มตามเรื่องตามภาษาของเขานะฝั่งบนก็ โอ้โหฝั่งบนนี่ไม่รู้กดกันมาจากไหนนะฮะตีกัน ตายเป็นว่าเล่นนะ จะโดนคีปตีตายแล้วนะโอเมน <laughs> ผมว่าโดนคีปตีตายเรียบร้อย <laughs> โดนคีปตีตายไปแล้ว <laughs> โอ้ คีปแข็งจริงครับโอ้ เป็นคลิปที่ออกมาจาก Dark Slayer นะครับใครตี Dark Slayer เขาก็จะออกมาช่วยนะครับ ยอนโดน ชาร์จนะครับคิวลิเลน่ามาช่วยเอาช้างอีกจาก ทางไกลโอ้โห นะครับ
私の歌に惑わされたのかしら。
ไม่ใช่ลิเลน่าสิผมพากผิด ลูเมียนะฮะลิเลน่านี่จะเป็นเหมือนจิ้งจอกเก้าหางนะครับนี่ ลิเลน่าคือคนนี้ ส่วนที่สตันมาจากนอกโลกนี่คือ ลูเมียนะครับเรียบร้อยโอ้โหรอดนะฮะมี skill กระโดด โอ้ ย้อนเข้ามาช่วยทันหรือเปล่าไม่ทันนะฮะ โดน ลูเมีย ยิง skill เด้งดึงนะครับทำให้หยุดไปประมาณ2วิ เลนบนก็จะมีคิวเลนมา ชาร์จเข้าจะได้ไหมโอ้โหโดดหนีนะครับสำหรับวีเลส คิวเลนก็ damage ยังไม่ถึงนะครับ ก็ต้องรอเก็บ ของก่อนนะ คิวเลนนี่ก็จะอยู่ทีมสีฟ้าซึ่งเป็นทีมของไม้เสียบลูกชิ้นซึ่งเกมแรกก็ได้ นำไปอยู่1เกมแล้วนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแก้ตัวของทีมอยากเป็นพระเอกนะครับโอ้โหลูเมียตันย้อน ก็ไม่ยอมนะ หมูป่าเข้ามาแล้วโอ้โหหมูป่าจะได้ไหม หมูป่าตีคีปนะฮะ คีปเราก็เข้ามาแล้วนะครับคีปของฝั่ง ยอนโดนชาร์จไปก่อนโดยวันเดอร์วูแมนนะฮะ โอ้โหหมูป่าก็เลือดเหลือขีดเดียวต้องกลับก่อนแต่จะไหวไหมช้างมา หนืดไว้ให้นะฮะพ่นน้ำหนืดนะไม่รู้น้ำอะไรออกจากจมูกนะฮะ น่าจะเป็นน้ำมูกนะ <laughs> เอาล่ะครับ ลิเลียน่านะฮะเป็น จิ้งจอกเก้าหางนะครับ เป็นนักเวทที่ถ้าได้ฟาร์มแล้วก็โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แต่พอดีไม่ได้ฟาร์มนะฮะ เอ๊ได้ฟาร์มหรือเปล่าลองผมดูนะฮะลิเลียน่า อ๋อลิเลียน่าไม่เล่นฟาร์มนะครับแต่ให้หมูป่าฟาร์ม โอเค จริงๆน่าจะเป็นหน้าหมูป่าเนาะ ซิฟฟี่ ตอนนี้ก็เล่นแบบ safe safe นะครับป้อม ล่างของทีม ไม้ของทีมอยากเป็นพระเอกก็แตกไปก่อนแล้วนะครับ โอเมนก็ยังไง ครับโอเมนก็โอ้โหได้ไปอีกแล้วนะครับหมูป่าได้คิวเลนไป ฆ่าไป2ได้ทอนด้วยนะครับสำหรับหมูป่าเลือดยังไม่ลดด้วย ได้ป้อมไปอีกนะครับเสียป้อมล่างไปสำหรับทีม ไม้เสียบลูกชิ้นเกมนี้จะแก้ได้คืนหรือเปล่านะครับสำหรับเจมอยากเป็นพระเอกก็กำลังจะมาเอาป้อมอีกป้อมหนึ่ง นะครับดีเข้าไปก่อนคีปเลยโดนป้อมยิงแล้วก็ได้คีปล่างไปได้ป้อมล่างไปอีกนะฮะ2ป้อมแล้วนะครับสำหรับเลนล่างของทีมไม้เสียบลูกชิ้น โอเมนก็มา เจอกับหมูป่าตรงนี้ นะครับเหมือนรู้กันมันดักรอนัดกันมาหรือเปล่าหมูป่าก็ในดีหนีก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นทีมนะฮะอยู่เดียวอาจจะกลายเป็นศพได้ ช้างก็มาหนืดให้นะฮะ ลูเมีย เกือบขิดนะฮะโอ้โห วันเดอร์วูแมนกันเต็มที่นะฮะ ย้อนเข้ามาชาร์จยิงป้อมกลางไปได้นะครับได้แล้วก็ถอยไปโอ้ด้านบนได้ป้อมอีกนะครับ นี่มีเลส อยู่กับซิฟี่แล้วก็ตี Dark Slayer ตาม step นะฮะ ถ้าได้เข้าไปช่วยกันนี่ก็จะเร็วขึ้นนะ ถ้าช้านี่ทีมอื่นเขาก็จะมาหลอยนะฮะโอเมนเข้ามา จะขโมยแต่ขโมยไม่ได้นะครับ ย้อนก็ต้องหนีครับตัวเปราะบางยิงแรงจริงอยู่แต่ว่าก็ตายนะฮะโดนเขาชาร์จมาอย่างนี้ โอ้โห ทางฝั่งของ เหมือนจะเอาคืนนะฮะทางฝั่งของ อยากเป็นพระเอก ก็ต้องแก้ตัวนะฮะ ก็ไม่แน่นะครับ ตอนนี้มากับ Dark Slayer พร้อมลูกสมุนนะฮะ นี่ก็เข้าชาร์จเข้าใส่นะฮะ โอ้โหเซลฟี่ได้ทอนไปด้วยนะครับด้านล่างนะปล่อยให้มังกร ดันกลางอยู่ตัวเดียว Dark Slayer ตายไปแล้วก็ยังไม่แข็งนะครับตอนนี้ Wonder Woman ลูเมียสตัน โอ้ยฟัง เรามาดูฟาร์ม บัฟแดงนะครับบัฟแดงของไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ Wonder Woman ก็ ขอเคลียร์คลิปก่อนนะ เลือดก็เหลืออยู่ครึ่งหลอด แข็งจริงๆนะครับคลิปตัวนี้ ลูกน้อง Dark Slayer เหลือ2หลอด ช้างก็มีซีซีที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับเจอหนืด เจอหนืดเจอยิงไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ มารับโอ้มีมาสี่ครับมาสี่ โอ้โหย้อนยังไง ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้มาชุลมุนกันอยู่แถวๆบัฟฟ้านะฮะ ก็ ตั้งหลักก่อนถอยตั้งหลักดูช้างเชิงก่อนนะดูเชิง ตั้งหลักดูเชิงนะไม่มีอะไรก็ แยกย้ายกันทำหน้าที่นะฮะ แยกกันทำหน้าที่ไม่มีคนเห็นเนี่ยกลายเป็นศพนะ เอาแล้ว <laughs> เมื่อกี้เกิดคิวกันตรงนี้ดูไม่ทันนะครับ ตอนนี้มาเอาเอเซนดากอนแต่ว่า Wonder Woman เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วเพื่อนก็จะกรูมาช่วยนะ นี่เดี๋ยวก็ดูนะครับ เสียงหมูป่าเนี่ยดังดีจริงๆโอ้ ตอนนี้ตัวละคร ใน ดาบพิฆาตอสูร ตัวหลักๆมาหมดแล้ว รอ ชิมิสึนะฮะรอชิมิสึอีกคนนึงนะฮะ อาจจะได้เล่นกันเป็นทีม โอ้โห ลุนเมียนี่เปิดแมปดีจริงๆฮะรู้หมดเลยใครอยู่ตรงไหนใช้อันติเมต
歌に惑わされたのかしら。
สกิล นี่ย้อนอย่าให้เขาเกิดนะเกิดแล้วยิง4ทีร่วงนะ ยิง4ทีเดิน นี่ ยิง3ทีได้รัวกระสุน วีเรสนะเข้ามาเช็คป่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็แอบซุ่มดักโจมตีอยู่นะฮะอย่าให้เขาเห็นออกไปแล้ว เขาไม่บุก ทางฝั่งของ ซิฟฟี่ ก็เล่นสบายๆ โอ้มันจะยังไงอุตส่าห์เข้าไม่มีเพื่อนบวกนะฮะ นี่จะดึงได้ไหมดึงในป้อมได้ไหมเคลียร์คีปแล้วก็หลบไปเติมเลือดก่อน นี่หมูป่าก็กระโดดมาเอาแล้วนะฮะ มาช่วยกันตรงนี้ ได้ไปอีกนะ Dark Slayer เสียงขู่นี่น่ากลัวจริงๆ <laughs> ตอนนี้พื้นที่ก็จะบีบมานะครับในฝั่งของ อยากเป็นพระเอกก็จะ มีพื้นที่เล่นได้เยอะกว่า มากดดันทางฟาร์มแล้วก็ได้ไปอีก ครับ ตอนนี้ ทีมของไม้เสียบลูกชิ้นก็ไม่ยอมนะฮะตอนนี้ก็ตีขึ้นมาขอพื้นที่คืน ก็ยิง Dark Slayer ก่อนนะฮะแล้วก็ถอยไปตั้งหลักนิดนึงอุ๊ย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  อิเลน่าโอ้โหเกือบได้แต่ตัวเองก็ เรียบร้อยนะฮะ ใจร้อนไปนิดนึง นะครับเขาอยู่กันเยอะ เกมจะพลิกหรือเปล่านะครับตอนนี้ ป้อมของฝ่าย ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับก็เสียไป5ป้อมแล้วนะครับ5ป้อมนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นได้เข้าไปแค่2ป้อมนะครับ ได้ป้อมบนกับป้อมล่างไปข้างล่างเป็นยังไง คิวเลนเจอไล่นะโดยยอนนะ แต่ก็มีทอนเข้ามาช่วยนะครับทอนเข้ามาช่วย ช้างเข้ามานะครับ ขว้างน้ำใส่ เป็นวอเตอร์บอลหรือเปล่า นี่นะครับ นี่คือไล่กันนะครับไล่กัน ดูว่าใครจะไปตรงไหนอะไรยังไงหาจังหวะเข้าชาร์จนะฮะ นี่ครับยอนก็จะยิงลองยิงดูในป่ามีใครไหม ยอนก็ยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปลึกตัวเองบอบบางนะแต่ damage เยอะก็ต้องมีตัวแท้งอย่างช้างเข้าให้ ตอนนี้ลูเมียเปิด map แล้วเป็นไงโอ้โห กำลังจะเอา Dark Slayer นะครับสำหรับทีม อยากเป็นพระเอก AV โอ้โหใครจะได้ใครจะได้เรียบร้อยโอเมนได้ไปนะครับมาขโมยได้ด้วยนะครับ มา <laughs> ทีม ไม้เสียบชิ้นขโมยได้ ทีมพระเอก AV อุตส่าห์ตีตั้งนานนะครับ เหลือทอนอยู่ตัวเดียวตอนนี้ นะครับโอเมนขึ้นมาช่วย นะครับลิเลียน่ากับช้างหน้าก็เข้ามา ก็ขอเก็บคีปตรงกลางสักหน่อย ได้พื้นที่คืนมาแล้วนะครับสำหรับทีมของฝ่ายอยากเป็นพระเอก แล้วก็จะได้ป้อมกลางไปอีกไหมนะฮะ ไม่มียอนมาช่วยยิงนะฮะก็ยังไม่ได้นะฮะ ยอนยังไม่เกิดนะครับรออีก อ๋อเกิดแล้วกำลังเดินมานะฮะ ตอนนี้ Dark Slayer ที่โอเมนปล่อยมาก็เข้ามาแล้วนะฮะ ดาร์กก็จะช่วยตีป้อมนั่นไงครับได้ป้อมไปแล้วนะป้อมกลาง ข้างหน้าเจอชาร์จนะฮะโอเมนเลือดกันเยอะกันทีเดียวหมูเป็นไงครับ โอ้โห ตอนนี้ต่างคนต่าง ยังไม่รู้จะไปทางไหนนะฮะ เรียบร้อย โนเมนได้คิววันเดอร์วูแมนได้คิวช้าง แล้วก็มากับมังกรเป็นยังไงเกมจะพลิกไหม ได้ป้อมเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะชนะนะครับนี่เน้นที่ป้อมสุดท้ายป้อมบ้านนะฮะ โอ้โห คิวเลนเข้าไปอีกเป็นเรื่องเลยนะเรียบร้อยเกมที่2ก็เป็นของไม้เสียบลูกชิ้นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเกมที่2โอ้โหน่าเสียดายเกมพลิกแล้วก็จบไวมากนะครับตีกลับได้รวดเร็วตบมือให้กับทีมไม้เสียบลูกชิ้นหน่อยครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน1 ทุ่มนะครับในเกมต่อไปนะครับก็จะเป็นเกมของทีมหมูตะนุแชมป์เก่านะครับกับทีม อะไรนะผม อ่านชื่อไม่ถูกโอนิ โอนิ โอนิกนะครับออนนิกสปอร์ตนะ ออนนิกก็อ่านว่าออนนิกนะออนนิกสปอร์ตกับทีมหมูตะนุ1นะครับหมูตะนุ1เดี๋ยวมาเจอกันในช่วง1 ทุ่มนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมของทีมไม้เสียบลูกชิ้นนะครับก็ชนะไป2-0 สกอร์นะครับ ชนะทีม อยากเป็นพระเอก AV นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ1 ทุ่มครับ